อ่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปเปิดไข่อีเวนต์ทั้งสองนะ ทั้งอันเก่าทั้งอันใหม่ที่เป็นไข่เติม มาดูซิว่าจะได้อะไรครับ เปิดมาดอกแรกอะไรวะเนี่ย หอยทาก snail โอเค รู้เรื่องแต่ว่าตัวใหญ่อยู่ ก็ถือว่าดีนะ เราเนี่ย อันนี้อะไรอะมดอ๋อก็ไม่ได้เย่นะ อันนี้คือไข่อีเวนต์ใหม่ครับว่าตัวอะไรวะเนี่ย <gasps> What the fuck
ตัวอะไรอะ
แตนน้ำเงิน
ฮะ
เห็นเขาบอกว่าไอ้ตัวที่ความสามารถแม่งงงๆมากเว้ย ความสามารถมันทำอะไรได้วะ อ๋อ แล้วก็นี่ผมเอาตัวหลัก อันนี้คือตัวหลักผมนะ เอาเข้ามา จริงๆอะอยากจะได้ตัวตุ่นแหละ แต่ว่าแฟนผมใช้อยู่
<laughs>
แตน ใช่ มันคือแตน แล้วความสามารถมันนะ เดี๋ยวผมจะลอง เอ่อ เอาอันนี้ pick up แล้วก็ปล่อยแตน เห็นเขาบอกความสามารถมาดูเข้าใจยาก เดี๋ยวผมพยายามจะอ่านให้ฟังแล้วกัน มันบินไปไหนเนี่ย เฮ้ย อย่าไปลึกดิ เฮ้ย วิว วิว โอ้ยเหี้ย มันบินไวยังวะ โอ้ โอ้ เปิดไข่ก็ไม่ได้ทึกเท่าจับแตนนั่นไอ้เหี้ย ช่วย ช่วยแบบว่า nerf ให้มันบินช้าลงได้ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยมันบินหนีกูเนี่ย วิว วิว โอ้ โคตรเหนื่อยเลยเหี้ย ระดับ legend นะฮะ เดี๋ยวผมออกจากตัวหลักก่อน เดี๋ยวผมจะแปลให้ฟัง แปลจากเท่าที่มันแปลให้นะ เออ ผมก็ไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษออกแล้วก็แปลได้ละเอียดขนาดนั้น ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าแล้วนะแปล อ่ะ เออ ฟึบ เออ มันบอกว่าทุกๆ ยี่สิบสี่นาทีจุดห้าสิบ
ยี่สิบห้าแบบยี่สิบห้านาทีไปเลยขนาดนั้น
วินาที เออ ยี่สิบห้านาทีไปเลยแล้วกัน จะเคลื่อนตัวไปยังทรัพที่อยู่ใกล้เคียง ทรัพคืออะไรวะ
ฟรุตหรือเปล่าฟรุตที่ไม่ไม่มันมันฟรุตหรือเปล่าฟรุตที่แปลว่าผลไม้หรือเปล่า
เออ เออ น่าจะแปลว่าฟูดที่ผลไม้นะ และผสมเกสรโดยทำให้เกิดกลายพันธุ์จากการผสมเกสรทุกๆ ห้านาที
ห้านาที
ก็คือทุกๆ ยี่สิบห้า นาที มันจะเคลื่อนตัวไปหาฟุตที่อยู่ใกล้ๆ แล้วก็ผสม
จะต่อยสัตว์เลี้ยงแบบสุ่มด้วย
เกสร จะต่อยสัตว์เลี้ยงแบบสุ่มหนึ่งตัว เพิ่ม cooldown ความสามารถของมันขึ้น เป็น แปดสิบ แปดสิบเอ็ด
แปดสิบวิ
นาทีแปดสิบเอ้ยไม่ใช่แปดสิบเอ็ดวินาทีดิ คืออะไรวะไอ้เหี้ยเออก็น่างงจริงนะ สรุปมึงทำอะไรได้บ้างเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็คือที่เข้าใจอ่ะตอนเนี้ยคือมันจะผสมเกสรให้แล้วมันก็จะไปตีสัตว์สัตว์สักตัวใดตัวหนึ่งเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มความสามารถของมันเพิ่ม cooldown ของมันอ่ะ
หมายเช่นเออยกตัวอย่างเช่นอะไรอะสมมุติว่ากูมีแมวแล้วแมวกู cooldown แบบว่านอนนอนสิบวิอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเพิ่มให้มันเป็นสิบ
ไม่เป็นเพิ่มเพิ่ม cooldown มันเลย
เพิ่ม cooldown มันหรือว่าเพิ่ม cooldown คนอื่นวะ
เพื่อเพิ่ม cooldown ความสามารถของมัน
ใครรู้แบบละเอียดละเอียดก็ เมนไว้หน่อยแล้วกัน กูอ่านแล้วกูงงว่ะไอ้เหี้ย
แล้วให้ แล้วให้ cooldown ของมันแบบว่าไอ้นี่อ่าไม่ไม่นานเกินไปหรือเปล่า แบบ
ไอ้ที่งงๆเนี่ยคือยี่ทุกๆยี่สิบห้านาทีหรือว่าทุกๆห้านาทีใช่ไหมดิ ก็คือทุกยี่สิบห้านาทีมันจะไปไอ้นี่
ทุกห้านาทีมันจะไปไม่ทุกห้านาทีมันจะไปต่อยสัตว์ส่วนทุกยี่สิบห้านาทีมันจะไปผสมเกสร
เกสร อ๋อ รู้เปล่าแมงปอตัวแท้สองร้อยโอ้กูไม่ขายเรามาคุดเลย กูเปิดไข่แมลงอ่ะไม่ถึงสิบใบอ่ะแล้วกูได้แมลงปออ่ะ เออ ขายก็แย่ละ คือแม่งกลัวจะออกวางขายตามร้านกว่าจะแบบว่ามานั่งปงนั่งเปิดกัน อ๋อแล้วก็ในช่วงเวลาสี่ทุ่มไข่แมลงวางขายใครซื้อทัน วันเวลานี้ก็ถือว่าโชคดีไปด้วยนะครับวันนี้วันที่แปดเดือนหก อืม อ่านแล้วก็งงๆว่ะ นะ
ก็ที่เข้าใจอยู่ตอนเนี้ยก็คือทุกยี่สิบห้านาทีมันจะไปผสมเกสร
อือฮึ
กับอีกทุกทุกกี่นาทีนะมันจะไปต่อยสัตว์
ห้านาที
ทุกห้านาทีมันจะไปต่อยสัตว์เพื่อ
เออไม่ใช่ B ดิกดผิด
เพื่อ
E G G ตอนนี้ผมเหลือไข่ผึ้งอยู่หนึ่ง แล้วก็โอ้ยอันนี้มีสิบสามใบเลยวะเหี้ยไข่น้ำเงิน แล้วก็ไข่เหลือง ไข่ส้มแล้วก็อันนี้อีกสองใบเห็นไหม เหลือเยอะ อืมวาง คือผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วแหละได้ตั๊กแตนก็ได้ได้ได้แมงปอเพิ่มก็โอเค ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วเพราะว่า ผมได้ตัวที่เขาหากันที่ควักมาแล้วเนี่ย เปิดไม่ถึงสิบใบ อืม ก็ไม่น่าจะมีอะไรละ ลงแล้วลงแล้วไปดีกว่าโอ้โอ้โอ้ติด what the fuck ติดพริก อืมติดแซบ ไปละแค่นี้แหละไม่มีหรอก สรุปก็ไม่เชิงเกลือนะ